ต้องเป็นแบบแนวเท่ๆสิจะ๊ะเอาเท่ๆก่อนดนละนตรีมาทายเลยลูกโอเ้เพลงผมด้วยนะไดมานี่ไงแค่นี้ก็ชนะแล้ว<ห>นี่ไงล่ะ สูงสีอเคสอเคโอเคอ่คโอเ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 าดิเคโอเคโอเเเคทอเคอเอคอเคโอเคโเคโอเเคอเโอเเงเเอเคโอเอเเเเอเอเเอออเเโอผมมีทีเด็ดนี่ยังไม่ได้ฟังเพลงโเเเเอเเออ เดี๋ยวก่อนทั้งหมดทั้งวนะถามว่าาว่าเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่มากแต่แต่อีกที่ขโมยซีนที่สุดเลยนะคือนั่งข้างหน้าเนี่ยดูสิโอ้ยหน้าหนูไม่ให้จริงรู้ ไม่ให้หมายถึงว่าพี่ไม่รู้เลยว่าหนูเป็นตุ๊ดมาก่อนเลิแต่งหน้าด้วยเวลมแต่งหน้าด้วยอากาศเย็นเนาะสุดท้ายสุดท้ายเมื่อกี้เซ็กซี่นะเซ็กซี่นะเซ็กซี่เซ็กซี่มากเลยอะจังหวะแบบเกรียนๆมากดีกว่าดนตรีมาจ้ะแค่นี้ก่อนเลยนี่ไง เหมือนให้คิวพร้อมจังหวะ <laughs>